เรื่องย่อละคร รากแก้ว รังรองผู้มีพระคุณชุบเลี้ยงโรยทองทรายมาตั้งแต่เด็ก แต่ในความรักและสถานะที่ไม่ต้องการ กรงทองจึงไม่ได้หอมหวานเท่าอิสรภาพ การปกป้อง การแย่งชิง ทุกชีวิตมีสิทธิ์รัก ทุกความรักมีสิทธิ์เลือก ทุกทางเลือกมีคนแพ้ สุดท้ายใครจะทำลายจุดอ่อนของอีกฝ่ายได้เก่งกว่ากัน หากเปรียบชีวิตเหมือนต้นไม้ รากแก้วคือสิ่งที่ยึดลำต้นไว้ ทั้งยังเป็นทางเดินอาหาร หล่อเลี้ยงต้นไม้ให้เติบโต ถ้าต้นไม้นั้นได้รับการดูแลอย่างดี ด้วยการใส่ปุ๋ยให้ถูกประเภท ส่งผ่านทางรากแก้ว ต้นไม้ต้นนั้นก็จะกลายเป็นต้นไม้ที่มีความสมบูรณ์ เติบโตเป็นไม้ยืนต้นที่มั่นคง โรยทองทราย สาวสวยวัย สิบเก้า ปี ที่เติบโตมาอย่างคนที่มีรากแก้วไม่แข็งแรง เพราะถูกเลี้ยงดูโดยรังรอง พี่สาวบุญธรรม ด้วยความรักแบบมากมายเกินจริง และเป็นความรักที่ไม่ใช่เป็นแค่ฉันพี่น้อง แต่รังรองรักทรายทองแบบคู่รักในเพศเดียวกัน ความรักความหลงไหลทำให้รังรองควบคุมทรายทุกอย่าง ไม่ยอมให้พบปะผู้ชาย ทั้งยังพร่ำสอนว่าผู้ชายคือเพศที่น่ากลัว คอยจ้องแต่จะทำร้ายเพศหญิง ในขณะที่ทรายก็หาทางออกโดยการทำตัวออกนอกลู่นอกทางต่างๆ หนีเที่ยว ใช้ชีวิตวัยรุ่นแบบสุดขีด เพื่อท้าทายความถูกต้องที่เธอไม่เคยพบในชีวิต ทำได้ทุกอย่าง เช่น แย่งแฟนเพื่อนสนิท หรือทำอะไรก็ได้ที่จะทำให้รังรองโกรธและไม่มีความสุข เพราะความรักของรังรองสร้างความหวาดกลัวและขยะแขยงให้ทราย ทรายจึงพยายามหนีจากชีวิตที่ตกเป็นทาสอารมณ์รักของรังรอง จนถึงกับตั้งใจว่าอยากจะหาผู้ชายสักคน ใครก็ได้ที่จะแต่งงานกับเธอ และจะช่วยให้เธอหนีพ้นจากชีวิตที่เป็นอยู่ เมื่อถูกความรักบีบคั้นจิตใจเข้า ทรายจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านเพื่อประชดรังรอง โชคดีที่เจอผู้ชายดีๆอย่างกีดา แต่ก็น่าเสียดายที่กีดาเป็นคนที่มีภรรยาแล้ว กีดามีภรรยาอย่างชารวี หญิงสาวธรรมดาธรรมดาที่ชีวิตปกติไม่มีอะไรน่าสนใจ ทั้งยังเป็นคู่สามีภรรยาที่ยังไม่เคยสามารถเรียกว่าเป็นครอบครัวได้เต็มปาก เพราะกีดาทำงานอยู่ที่เชียงใหม่ ทิ้งให้ชารวีทำงานอยู่ที่กรุงเทพคนเดียวอย่างหงอยเหงา นานๆจึงจะมีโอกาสได้กลับมาเจอกัน สำหรับกิดา ทรายเป็นเหมือนความตื่นเต้นในชีวิตที่เข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่ภรรยาของเขาไม่มี ทรายจึงทำให้หัวใจของเขาหวั่นไหว ในขณะเดียวกัน ริบดิน ผู้ชายอีกคนหนึ่งที่มาพร้อมกับความหล่อ ร่ำรวย และหลงรักทรายอย่างจริงจัง ก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อจะได้แต่งงานกับทราย ทรายจะหลบพ้นความรักแบบที่เธอคิดว่าผิดปกติของรังรองได้อย่างไร และระหว่างผู้ชายสองคน คนหนึ่งให้ความอบอุ่น และมีลักษณะของพ่อที่เธอต้องการ แต่เขามีครอบครัวแล้ว กับอีกคนหนึ่งที่พร้อมทุกอย่าง แต่เธอไม่รัก ผู้หญิงที่มีรากแก้วไม่แข็งแรงอย่างทราย จะตัดสินใจอย่างไร ติดตามชมกันต่อได้ในละคร รากแก้ว ทุกวันพุธพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกา ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม